สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ นะครับเอา น้องเปิดประทุนนะครับ 430i Convertible นะครับ ออกมาเดินทางซื้อทองสักหน่อยนะครับผม นะครับ นะเราทำงานนะครับหาเงินเราก็ต้องนะครับ ซื้อทองเก็บไว้กันเงินเฟ้อนะเพราะว่า1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมูลค่าเงินเนี่ยอาจจะลดลงเราจะซื้อของแพงขึ้นใช่ไหม แต่ทองคำเนี่ยโอ้โหถ้าย้อนกลับไป1ปีเนี่ยบวกเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ลองไปดูเอาใน Google นะครับวันนี้เราก็จะอยากจะเก็บทองสักหน่อยก็ไปซื้อทองคำแท่ง นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขับไปนะที่ห้างนะครับจะไปซื้อทองคำแท่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะซื้อนะครับเก็บไว้เท่าไหร่วันนี้วันที่15กรกฎาคมนะครับเห็นไหม เวลาบ่าย 2นะครับผมนะเราจะมาคอยติดตามด้วยนะว่าดูคลิปให้จบนะว่านะครับ Bankr Trader 2023เนี่ยซื้อทองกี่บาทนะครับแต่ซื้อไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบว่าสร้างวินัยนะครับให้กับตัวเราเองว่านะครับเราทำงานหาเงินมาเราก็จะต้องเก็บหอมรอมริบนั่นเองนะครับผม การซื้อทองเก็บไว้เนี่ยก็เหมือนเป็นการลงทุนอีกทรัพย์สินหนึ่งนะครับซึ่งเพิ่มมูลค่าด้วยนะครับนะอ่ะแล้วติดตามชมกันนะครับไป โอเคเราถึงห้างแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อทองกันครับซื้อทองคำกัน ME 2,500แล้วก็ EA 2,500เดี๋ยวเรามาลุ้นกันสองคู่นี้ โอเคปะ
เรียบร้อยนะครับผมก็ซื้อไปประมาณ8บาทนะครับแบ่งออกเป็น1บาทเนี่ย4ก้อนนะครับแล้วก็จะมีย่อยๆด้วยนะครับผม จะมีสร้อยแพทเทิร์นด้วยนะครับก็ซื้อเก็บไปให้ลูกแหละครับเนาะ ตอนนี้บาทละ 51,000 52,000เนาะก็ราวๆนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 60,000 ตอนไหนนะครับ ออเดอร์เมื่อกี้นะครับชนะเรียบร้อยนะครับ2ออเดอร์นะครับผมแล้วก็ผมเป็นคนสะสมทองนะครับเป็นการสร้างวินัยนะครับอันนี้เป็นภาพก่อนๆนะฮะที่ผมได้ซื้อน่าจะปีที่แล้วไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคปีนี้ก็เพิ่งได้ซื้อเหมือนกัน และนี่ภาพผมเมื่อ8ปีที่แล้วครับ ความสำเร็จ ต้องใช้เวลา ผมใช้ความอดทน มาพอสมควร ผมทั้งฝึกดูกราฟผมทั้งไปเรียนคอร์สต่างๆกว่าจะมาวันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ท้อแท้ทุกวัน แต่ผมก็ผ่านมาได้ขอให้ คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนนะครับทุกคนทำได้นะครับ ตลาด เทรดเดอร์ ทุกตลาดสามารถทำกำไรได้ขอแค่เทรดอย่างมีสติครับผม Bankr trader2023 ครับ
เห็นปอร์เช่ด้วยนี่ออกเลย แข่งเปล่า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 ต่อให้สองเสาไฟเลยแข่งเปล่าแข่งเปล่าโอ้ไม่กล้าดิโถ จะปะจะปะจะปะเย่คือจะไปคือจะไปคือจะไปเย่คือจะบักคือจะบักคือจะบักเย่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  เย่เย่
พี่แอนกินข้าวอีกแล้ว
อันนี้รีวิวอ่ะ